เสร็จแล้วนะครับ 3 แอมป์ กล่องอลูมิเนียมทรานซิสเตอร์คัดเกรดนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ใส่รีเลย์กันสวิตช์ร้อนไปนะครับ มา test โหลดให้ดู 200 วัตต์ไฟต่ำนะครับ ไฟสูง 500 วัตต์ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ ประมาณนี้นะครับ